สวัสดีครับ กลับมาติดตามกันต่ออีกนะครับ กับคลิปน้องนกหงส์หยกอีกหนึ่ง อี พี นะครับ วันนี้น้องได้ฟักไข่ออกมาอีกแล้วนะครับ หนึ่งฟองนะครับ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกัน นี่นะครับ ก็หลังจากฟักไข่ออกมาแล้ว เราก็เอาไฟฉายมาส่องดูเชื้อนะครับ ก็น้องไข่ทั้งหมด เจ็ด ฟอง มีเชื้อ หก ฟองนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ฟักออกมาแล้ว หนึ่ง ตัว เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าวันถัดๆไปน้องจะฟักออกมาอีกไหม ปกติมันต้องสลับกันฟักนะครับ สลับวันฟัก เพราะว่าน้องสลับวันไข่นะครับ เดี๋ยววันถัดไปมาดูกันเลย นี่นะครับ พ่อแม่น้องก็ป้อนข้าวได้ดีมากเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาล้วงเขาออกมาป้อนนะครับ เพราะว่า ดูจากเหนียงตรงกระเพาะพักเขาได้ว่าแม่เขาป้อนดีมาก เหนียงน้องจะเต็มนะครับ นี่น้องกำลังน่ารักเลยนะครับ วัย วัยตัวแดงๆแบบนี้ก็คือจะมี จะทำแค่กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน เดี๋ยวแม่เขาก็จะเอาอาหารมาป้อนอีกนะครับ นี่มาอีก สองวันถัดมานะครับ แล้วก็มาเปิดดูน้องไข่ใบที่สองเริ่มฟักออกมาเป็นตัวแล้วนะครับ นี่สังเกตได้เลยน้องจะตัวเล็กกว่านะครับ เป็นตัวที่สอง ตัวแรกจะใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ นี่ประมาณนี้เลย นี่นะครับ เอาซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ น้องตัวแรกก็เริ่มโตแล้ว แล้วก็ดิ้นเก่งขยับขานู่นนี่นั่นเดินเก่งแล้วนะครับ สังเกตดูกระเพาะพักเขา แม่เขาเลี้ยงดีมากเลยนะครับ ให้อาหารเก่งมาก กระเพาะเต็มเลย น้องโตเร็วมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ อีกหนึ่งวันถัดมานะครับ น้องก็กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน ช่วงนี้ก็จะอยู่วัฏจักรก็จะแค่ประมาณนี้ครับ นี่น้องน่ารักมาก แม่น้องกำลังจะเข้ามาป้อนแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเขาเข้ามาดูแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะป้อนตามธรรมชาติของเขานะครับ เดี๋ยวยังไงรบกวนติดโปรดติดตามคลิป อี พี ต่อไปนะครับ ว่าจะมีน้องฟักขึ้นมาอีกกี่ตัวนะครับ ขอบคุณครับ